สวัสดีค่ะพบกับช่องวีนัสตา Channel วันนี้พี่นั้นนะคะพี่จะมารีวิวกินยำ เหมือนเป็นแบบยำแหนม
ยำแหนมยำแหนมที่เป็นเป็นข้าวอะค่ะ
ยำ แบบนี้ค่ะ
ข้าวคลุกค่ะยำแหนม
แล้วก็จะมี ลาบหมู
ลาบ
อันนี้พี่นัทกินไปแล้วตอนเที่ยงนะคะ ก็เลยเหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็ไม่พอมีมะม่วง มีมะม่วงดองคุณแม่ก็หั่นมาด้วย อันแรกนะคะพี่นัท ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ข้าวก่อน
ก็จะมีน้ำ
จะได้ทำให้ไม่ให้เราปวดท้องนะคะ
ก็จะมีน้ำด้วยน้ำผลไม้
แล้วก็จะมีน้ำ น้ำส้ม
น้ำส้มแท้นะคะ
อร่อยมากค่ะ เดี๋ยว อันแรกพี่นัทจะลองชิมมะม่วงก่อนเลย อันนี้ ฟังเสียงกรอบนะคะ เดี๋ยว
อร่อย
กรอบมาก
แหนมให้
ต่อไปนะคะเราก็จะมากินแหนมค่ะ อันนี้คือใบ
ใบชะพูค่ะ
ใบชะพูนะคะ นี่เลย
นี่เลยยำแหนมยั่วๆสำหรับเด็กนะคะไม่มีพริกเลยนะคะ
รสชาติเหมือนต้มยำ
ถ้าเหมือนต้มยำ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินใส่ข้าวนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นข้าวแล้ว แล้วก็มาใส่ข้าวอีก
พี่นัทเป็นคนชอบกินเปรี้ยวนะ
แล้วพี่นั้นนะคะก็ชอบหอมอันนั้นด้วยหอมแดง
หอมแดง ต้านโควิดได้ไหมหอมแดงเนาะ
เพราะว่าพี่นัทชอบใส่ยำมากเลย โอเคใส่ข้าว นี่แบบนี้นะคะ
นี่อะไรนะ ไม่ได้กดหรือเปล่า
มาค่ะ กดอยู่ค่ะ
อืม
อืม
อร่อยยั่วๆอืม มาก
ยั่วยั่ว
ทีหลังก็ซื้อเจ้าที่ตลาดมาชัวร์
อร่อยอร่อย วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยซื้อมาแค่นี้ <laughs> แต่ที่จริงแล้วก็ บางวันก็กินแค่อย่างเดียว ต่อไปนะคะพี่นนท์นะคะก็จะกินลาบหมูนะคะนี่ค่ะแบบนี้ พี่นะชอบกินหนังมากเลยค่ะ อืม
อันนี้กำลังทำหมู
ใช่ค่ะ กิน อยากกินหมูเยอะเดี๋ยวจะกลายเป็นหมูแทนแล้วนะ นี่อะค่ะ
Oh no!
อืม
A few moments later.
อืม ทุกคนดูช้อนส้อมพี่นะสิคะเป็นแบบยาวๆเป็นแบบเกาหลีเกาหลี
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นช้อนทอง ดื่มน้ำเพื่อไม่ให้ติดคอ แล้วเรานะคะก็เอามะม่วงจิ้มกับน้ำปลาหวาน
เดี๋ยวไปใส่จานเกียบ
แบบนี้นะคะ นี่ อืมน้ำส้มอร่อยมากเลยค่ะที่ตลาด Market Today นะคะ สดๆเลย และสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ